พีชตอบแล้ว ชาวจิ้นต้องฟัง พีช พชร ตอบชัดๆ กับเก้าสุภัสสรา ลุ้นขึ้นไหม สวัสดีค่ะซิส หลังแฟนๆแห่เชียร์กันกับความสัมพันธ์ของพีช พชร และเก้าสุภัสสรา ว่ามีโอกาสพัฒนาไหม เหตุช่วงหลังๆมาดูมีคอมเมนต์หยอดกันไปหยอดกันมาให้ลุ้นอยู่บ่อยๆ ซึ่งล่าสุดหนุ่มพีชตอบให้ฟังกันชัดๆว่า เราก็ทำอย่างนี้กันมาจะสิบปีแล้ว แซวกันก็ปกติ ถ้าณตอนนี้ผมคิดว่าคงยัง ผมคิดว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีมาก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเสี่ยงทำไม มีลุ้นไหม ผมเชื่อว่าอะไรในโลกนี้มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งหมด มันแล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อย่างเก้าตรงสเปคไหม คือสำหรับผมมันไปถึงจุดที่ไม่มีสเปคแล้ว เพราะคิดว่ามีแล้วก็มักจะได้ไม่ค่อยตรง ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของภายนอกแล้ว มันจะเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่าครับ ตั้งแต่เป็นข่าวก็มีคุยกันบ้างว่าพูดแบบนี้แบบนี้ไปนะ เขาก็มีบอกว่าเขาตอบแบบนี้แบบนี้ไปนะ เราก็บอกแล้วแต่อยากจะพูดอะไรก็พูดเถอะ ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีอยู่ อย่างนี้ก็มีความสุขดี ยังโสด ลุ้นจิ้นกันต่อยาวๆเลยนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ